คือการมีอยู่หรือไม่มีอยู่ของพระสุพรรณกัลยาเนี่ยไม่ได้เป็นหลักประกันความมั่นคงของหงสาวดีอีกต่อไปแล้วนะนับแต่สิ้นสงครามยุทธหัตถีแต่ภาพยนตร์นั้นเนี่ย สร้างให้มันมีมิติที่ซับซ้อนไปกว่าประวัติศาสตร์มหาอุปราชาสิ้นพระชน พระเจ้านันทบุรีถ้าไปดูในหลักฐานชาวต่างประเทศเนี่ยเนี่ยนะฮะพระองค์โทษมอญ โทษมอญและโอ้โหกระทำการที่ โหดร้ายทารุณกับมอญมากมันเป็นการแพ้ทั้งใจมันเป็นการแพ้ทั้งรบมันเป็นการอะไรทั้งหลายอย่างและทางออกเดียวที่จะระบายความคับแค้น อันนี้ได้เนี่ยวาระสุดท้ายของพระเจ้านันทบุเรงเนี่ย เริ่มจากคนที่มีทุกอย่างหมดแล้วมาจบลงที่คนที่ไม่เหลืออะไรเลยกลับไปเลือกที่ตองอูทีแรกเนี่ยจะมาสนับสนุนกับอยุธยาเขาจะมาร่วมมือกันเป็นอันดีเพราะหวังว่าพออยุธยาตีหงสาวดีได้ปั๊บตองอูจะได้ขึ้นมาเป็นใหญ่ชีวิตของมณีจันทร์ ก็เป็นชีวิตที่อาจจะผาดโผนนะฮะเอ่อเป็นคู่คิดพระนเรศวรเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยแต่มาถึงตรงนี้เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนไปเป็นแม่เป็นการเปลี่ยนแปลงไปอีกแบบหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะแล้ว โลกที่มณีจันทร์เริ่มคิดเนี่ยมันไม่เป็นโลกที่เริ่มคิดว่าตกลงบ้านเมืองจะอยู่รอดไหม ตกลงอยุธยาจะยังไงหรืออะไรจะยังไงเนี่ยมันเป็นชีวิตว่าเออตกลงชีวิตฉัน ลูกของฉัน ครอบครัวของฉันเนี่ย จะเป็นยังไงจุดหักเหสำคัญของไอ้ทิ้งเนี่ยคือการตายของเลอคินและผมคิดว่าเราจะไม่เห็นไอ้ทิ้งอย่างที่ไอ้ทิ้งเคยเป็นอีกละคนที่มันอยู่อย่างชีวิตมีความหมายนะเพราะยังมีคนรักอยู่เคียงข้างอะไรเงี้ยและวันดีคืนดีคนรักตายไปเนี่ยเขาเปลี่ยนไปยังไง
แต่ผมเชื่อครับว่าเมื่อคนได้ดูภาคหกแล้วเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่ามันควรจะมี เพราะมันคือประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจริงที่เรานึกว่ายุทธหัตถีแล้วจบไปมันก็เป็นเพียงแค่เรื่องที่เราก็ทำกันมาในสมัยก่อนแต่ในเมื่อเราเหนื่อยแล้วก็ทำงานกันมาถึงขนาดนี้เราถ่ายทำมาสิบสองปีเนี่ยถ่ายไปเยอะมากครับมีความตั้งใจอย่างที่สุดเลยนะครับของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลที่ต้องการที่จะให้คนไทยเนี่ยได้รับทราบเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังยุทธหัตถี และเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจสนุกสนาน ทำไมวันหนึ่งเราเรียนรู้ประวัติศาสตร์ของพระองค์ท่านของสมเด็จพระนเรศวรเนี่ยเราถึงไม่เรียนรู้ให้จบช่วงราชการของพระองค์วันนี้แหละมันจะเป็นการเปิดประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งครับที่คนไทยทุกคนจะได้รับรู้ได้รับทราบ แล้วก็จะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณไปพร้อมๆกับคนที่แสดงทีมงานก็เราก็จะให้ทุกคนได้รู้ทั่วกันครับจริงๆก็อยากให้ถ่ายทำเรื่องแทรกอีกด้วยซ้ำหมายถึงว่าก็ภาคอื่นจากภาคหกไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่บางครั้งเนี่ยมันมีข้อจำกัดด้วยของเวลานะครับทำให้เราไม่สามารถจะแทรกเรื่องราวที่น่าสนใจลงไปในหนังตั้งแต่ภาคหนึ่งจนถึงภาคหกได้ก็เลยรู้สึกใจหายว่าอ๋อเดี๋ยวมันจบแล้วนะผูกพันกันมาสิบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยอ๋อมันจบแล้วเราก็รู้สึกว่าโรงเรียนประจำแห่งนี้เนี่ยกำลังจะปิดตัวลงแต่ผมก็คิดว่ามันก็มันก็จะปิดตัวลงไปในส่วนของการดำเนินกิจการการถ่ายทำแต่ว่าผลงานที่ได้ฝากไว้หรือความผูกพันของทีมงานและนักแสดงก็จะยืนยาวต่อไปนะครับในความใจหายตรงนั้นก็คือว่าเราไม่ได้กลับมาเจอกันในเรื่องนี้อีกแต่เรายังเจอกันในบทบาทอื่นๆครับเราเริ่มที่ในเรื่องของการปกครองก่อนนะครับเรื่องของการปกครองเนี่ยถ้าคนได้ดูภาคหกไปเนี่ยคนจะเริ่มเห็นจุดพลิกผันนะครับจุดเปลี่ยนของอาณาจักรของหงสาวดีนะครับที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยยิ่งใหญ่ในชมพูทวีปถ้าถ้าเราเปรียบไปเป็นสมัยนี้นะผมว่าหงสาเนี่ย ก็จะเหมือนจีนที่เป็นพี่เบิ้มใหญ่ในเอเชีย หงสาคืออย่างนั้นเลยนะครับแต่ทำไม อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยในภาคหกเนี่ย จุดพลิกผันที่อาณาจักรที่เคยยิ่งใหญ่เหล่านั้นเนี่ย มันหายไปเลยครับคือพระเจ้านันทบุเรงเนี่ยสูญเสียลูกชาย ที่พระองค์รักมากตั้งแต่ศึกยุทธหัตถีแล้วเราก็จะมาดูว่าการสูญเสียในครั้งนั้นเนี่ยมันส่งผลอะไรกับสภาพจิตใจของพระองค์บ้างแล้วมันได้มันเกิดการกระทำอะไรเกิดขึ้นในหงสาวดีเกิดขึ้นบ้างความเหี้ยมโหดมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเราจะได้เห็นใน ในภาคหก มันตามมาซึ่งการสูญเสียอีกข้อหนึ่งเราจะเห็นการเดินการเดินทัพของพระองค์ที่ไกลจากอยุธยาเนี่ยไกลไปถึงหงสาเป็นครั้งแรกที่เราไปเหยียบหงสาเราสูญเสียนะครับความสูญเสียนี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่ว่าทำไมพระนเรศวรถึงต้องยกทัพไปถึงหงสา
มันก็เป็นธรรมดาที่เราจะต้องรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราเคยมีมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษมันกำลังเริ่มที่จะสูญเสียแล้วก็ถูกทำลายทั้งถูกแย่งชิงแล้วก็สิ่งที่เคยเคยเป็นของตัวเราเองอาณาจักร ผู้คน ความเกรียงไกรในยุคสมัย มันกำลังจะถูกลดทอนลงไป ทั้งคนรอบตัวแล้วก็โดยน้ำมือของศัตรูซึ่งผมว่านันทบุเรงเนี่ยไม่ต่างอะไรกับ คนบ้ามีจุดที่ตัวเองรู้สึกเป็นแรงกดดันคือต้องรักษาสิ่งที่พ่อสิ่งที่ปู่สิ่งที่บรรพบุรุษ ทำมาคือพม่าก็เหมือนกับประเทศอื่นๆที่มีหลายอาณาจักรเหมือนสยามประเทศเหมือนจีนเหมือนอินเดียที่ต้องการรวบรวมประเทศเพื่อให้เป็นหนึ่งเดียว ทีนี้รวบรวมประเทศก็ยากแล้วในในความรู้สึกของนันทบุเรงนิดๆก็คือว่าตัวเองนั้น ถึงแม้พยายามแต่ก็รู้ดีอยู่ว่าไม่มีวันที่จะยิ่งใหญ่ได้เฉกเช่นกับพระเจ้าบุเรงนอง ตรงเนี้ยมันเป็นแรงบีบคั้นกดดันแถมศึกที่เคยก่อไว้เพราะว่า สงครามมันพัวพันเป็นสิบหลายสิบปีอย่างเงี้ยยังมีคู่ปรับที่ฟ้าส่งมาคือ สมเด็จพระนเรศมันค่อนข้างที่จะเกิดความสับสน ความที่ตนเองรู้สึกผิดผิดในแง่ที่ว่า ลูกบอกเราว่าไม่อยากไป เราก็บอกเฮ้ย ไม่ไปก็ไปมานุ่งผ้าถุง มาเอาผ้าถุงมานุ่งซะเท่ากับเราเนี่ยเป็นคนบอกให้เขาไปตายทั้งนั้นที่เขาไม่อยากไปนะไอ้ความรู้สึกผิดของความเป็นพ่อตัวนี้ผมว่ามันมันมันส่งผลรุนแรงแต่ทีนี้หาวิธีการที่มันมาตอบโจทย์ความถูกผิดตอบตรรกะตัวเองด้วยการที่เฮ้ย พวกมึง ทำไมไม่ดูแลลูกกูตายซะเพื่อให้ชดเชยความรู้สึก ได้ล้างแค้นได้แก้แค้นต่างๆคือผมอยากให้ท่านมุ้ยแบบแข็งแรงกว่านี้อายุน้อยลงยี่สิบปีด้วยองค์ความรู้แบบนี้ด้วยประสบการณ์แบบนี้ผู้กำกับท่านนี้คือบุคลากรชั้นยอดของวงการภาพยนตร์ องค์ความรู้ที่ผมได้มีโอกาส สัมผัสท่านได้บอกอย่างนี้ดิอย่างนี้สิอย่างนี้สิผมรู้เลยว่าโอ้โห ในแง่ของการเป็น director แล้ว ท่านสุดยอดจริงๆ
พระสุพรรณกัลยาไม่ใช่คนดำเนินเรื่อง แต่ว่าเป็นจุดชนวนเล็กๆน้อยๆที่เกิดเรื่องราวเรื่องค่อนข้างจะใหญ่ต่อมาเรื่อยๆพอภาคอวสานเราก็จะเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระสุพรรณกัลยาหลังจากที่ ลูกชายที่นันทบุเรงส่งไปเนี่ย สิ้นพระชนด้วยเนื้อมือของพระนเรศวร ก็ทำให้เกิดเรื่องราว ต่อมาคือเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเราแทบไม่เห็นหงสาวดีอยู่ในแผนที่แล้วเพราะว่าหงสาวดีเนี่ยได้หายไปจากแผนที่เลยในศึกครั้งนี้แหละค่ะ ความทราบคือพระสุพรรณกัลยาเนี่ยหลังจากที่โดนทรง นันทบุเรงปลงพระชนไปแล้วเนี่ยความนี้ทราบไปถึง พระนเรศวรซึ่งพระนเรศวรจริงๆแล้วไม่ได้ต้องการรบแล้วคือต้องการจบการรบเพียงเท่านี้เป็นครั้งแรกที่พระนเรศวรเนี่ยทรงทัพออกนอกอโยธยาเพื่อไปตีหงสาวดีก็คือเกิดเรื่องราวใหญ่โตเกิดอะไรขึ้นหลังจาก ยุทธหัตถีซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนจบเนี่ยนักแสดงทุกคนเนี่ยทราบดีว่ายังไม่จบเพราะว่าเราได้ถ่ายทำกันไปหลังจากนั้นด้วยเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องของการรบครั้งสุดท้ายก็คือชนช้างก็คือยุทธหัตถีแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องราวยังมีต่อจากนั้นเรื่องราวค่อนข้างจะสำคัญด้วยเป็นการบทสรุปนะคะเป็นการจบอย่างบริบูรณ์น่ะเป็นการจบว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระสุพรรณกัลยาเกิดอะไรขึ้นกับนันทบุเรงเกิดอะไรขึ้นกับชาวมอญที่อยู่ในหงสาวดีและเกิดอะไรขึ้นกับหงสาวดีทำไมปัจจุบันเราไม่เห็นแล้วหงสาวดี ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก พระสุพรรณกัลยานะคะ ท่านเป็นแค่ผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่ทำอะไรให้กับประเทศไทยมากมาย เพราะว่าท่านเนี่ยเสียสละชีวิตของท่าน ท่านเคยพูดว่าชีวิตข้าและลูกข้า ถ้าแลกได้ด้วยชีวิตพระนเรศข้าก็ยินดี ท่านมีความหวังตลอดเวลาที่ท่านจะเห็นอโยธยาอีกครั้ง ท่านจะได้กลับอโยธยาอีกครั้ง ตัวเกตเองเนี่ยก็อยู่ใน อยู่กับหนังภาพยนตร์เรื่องนี้มาตั้งแต่แรก คือใครๆก็ชอบล้อเกตนะคะว่าเกตกับพระมหาเถรคันฉ่องเนี่ยเป็นตัวละครที่อยู่ตั้งแต่ภาคหนึ่งจนกระทั่งภาคหกเนี่ยภาคอวสานแล้วก็อยู่นานมาก เราก็เลยผูกพันกับกองนะคะ ถึงเราไม่ได้เข้ากองทุกวัน ท่านมุ้ยก็เหมือนเป็นพ่อหม่อมก็เหมือนเป็นแม่ที่คอยดูแลเราคอยสอนเรา แล้วก็เพื่อนๆในกองก็เหมือนเป็นพี่น้องกัน คือเจอกันเนี้ยสนิทกันแล้ว ก็การทำงานก็ทำให้เรามีประสบการณ์ต่างๆเยอะมากทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยจะจบแล้วเหรอ จะจบจริงๆแล้วเหรอ คราวที่แล้วเนี่ยดูเหมือนจะจบ แต่เรารู้เรารู้จริงๆว่ายังไม่จบ อย่าลืมนะคะเรามีนัดกันค่ะ วันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ ตอนอวสานหงสาค่ะ
คงเป็นความรู้สึกอื่นไม่ได้เลยนอกจากใจหายทั้งในแง่ที่ว่าเรารับบทบทนี้ใน เราอยู่ใน character นี้บทบาทของมณีจันทร์นี้มาสิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่มณีจันทร์ยังเด็กๆ <laughs> เป็น inner ของแอฟในการเป็นมณีจันทร์นะคะ คือช่วงแรกอาจจะด้วยความรักในตัวไอ้บุญทิ้งและตัวพระนเรศ มีความรักความผูกพันก็ติดตามมาอยู่เมืองไทย แต่หลังจากนั้นมันคือความรักชาติและเรามีความเป็นคนไทยมากขึ้น เราสามารถเสียสละชีวิตเพื่อแผ่นดินนี้เพื่อชาวไทยได้ ทั้งที่เราเป็นคนมอญ อันนี้คือพัฒนาการของ ของตัวมณีจันทร์ซึ่งซึ่งแอฟรู้สึกได้นะคะ ความคิดถึงบรรยากาศในการทำงาน แม้ว่า <laughs> ในการทำงานจริงมันอาจจะยากแล้วก็ลำบาก คืออันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่ใช่ง่ายๆ ในการจะถ่ายทำภาพยนตร์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ เป็นภาพยนตร์ซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ของคนไทยด้วย ทุกอย่างจะต้องมีความประณีต ความบรรจง ทุกอย่างจะต้องถูกต้อง ตามพงศาวดารอะไรเงี้ยค่ะ คือรายละเอียดพวกนี้มันเลยทำให้การถ่ายทำเนี่ยอาจจะใช้เวลามากสักหน่อย อาจจะลำบากสักนิด <laughs> สำหรับนักแสดงทุกคน แต่ว่าทุกคนก็ ผ่านมาได้แล้วก็มีประสบการณ์ที่ดีเรื่อยมาจนทุกวันนี้นะคะ หลังจากนี้มันจะจบลงคือเราจะไม่ได้มีประสบการณ์เหล่านั้นแล้ว เราจะไม่ได้เจอพี่ๆทีมงาน เราจะไม่ได้เจอเพื่อนร่วมแสดง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้กำกับอย่างท่านมุ้ยเนี่ยแอฟก็ไม่รู้ว่าชีวิตนี้จะได้มีโอกาสร่วมงานกับท่านอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาสำหรับบทมณีจันทร์แอฟก็ถือว่า เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งในชีวิต การแสดงของแอฟซึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสที่ดีเช่นนี้อีกไหมอะไรเงี้ยค่ะ ก็บทบาทของมณีจันทร์ในตอนอวสานหงสานะคะ ก็แน่นอนค่ะยังคงเป็น ยังเป็นเป็นเพื่อนคู่คิดนะคะ แล้วก็เป็นคู่ชีวิตของสมเด็จพระนเรศ แต่มาถึงภาคนี้แล้วเนี่ยด้วยความ กดดันและด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่รุมล้อมเข้ามาเนี่ย มันไปถึงจุดที่ สมเด็จพระนเรศจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เนื่องจากความกดดันที่ว่านี้ แต่เราเนี่ยก็ยังเป็นคงเป็นเพื่อนคู่คิดแล้วก็เหมือนเป็นช้างเท้าหลังที่ที่พระนเรศเนี่ยก็ฟังความคิดเห็นด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะมีมีส่วนที่แสดงความคิดเห็น นะคะมี มีท้วงติงบ้างแต่ก็ยังคงอยู่ในจุดที่เคารพการตัดสินใจของท่านและสุดท้ายแล้วไม่ว่าสมเด็จพระนเรศจะตัดสินใจอย่างไร มณีจันทร์ก็ยังคงอยู่เคียงข้างและสนับสนุนแนวคิดนั้นอย่างเต็มที่แล้วก็ยืนหยัดอยู่จนวินาทีสุดท้ายไม่ว่าการตัดสินใจของท่านจะเป็นยังไงอะค่ะ ก็สำหรับฉากนี้ก็เป็นอีกหนึ่งฉากที่ประทับใจนะคะก็ เชื่อว่าคนที่ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกเนี่ยก็ยังคงจะจำภาพนี้แล้วก็ character ทุกอย่างของตัวละครสี่ตัวนี้ได้นะคะแอฟเองก็เมื่อได้เข้าไปอยู่ในฉากนี้ก็ ก็รู้สึกย้อนความทรงจำเหมือนกันนะทั้งที่เราไม่ได้เล่นเป็นตัวเด็กนะคะแต่ว่าเราก็จะจำได้ว่าตอนน้องก้าวเล่นเป็นยังไงตอนดาด้าเล่นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียกได้ว่าเป็นภาพความทรงจำในวัยเด็กแล้วทำให้เรารู้สึก ยิ่งตอกย้ำความรักความผูกพันที่สี่ตัวละครตัวนี้มีมาร่วมกันมาตลอดจนโตแล้วเนี่ยนะคะสำหรับมณีจันทร์พิเศษไปกว่านั้นคือตั้งครรภ์แล้ว ทำให้ ความรักความผูกพันและสายตาที่พระนเรศมองเราแล้วก็รู้สึกต่อเรามันมีมาก มากกว่าเดิมอีกอะค่ะแล้วเมื่อพระนเรศกล่าวว่ายังไงเนี่ยจะให้สัญญาว่าจะกลับมาอยู่กับเจ้าเนี่ยโอ้โหเป็นความรู้สึกที่แอฟเองก็รู้สึกพิเศษจริงนะคะที่ได้ได้ตั้งท้องจริงแล้วก็ได้มาถ่ายทำจริงตอนแรกยังคิดว่า ท่านมุ้ยพูดเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อถูกเรียกกลับมาถ่ายจริงๆก็ถามคนในกองได้เลยแอฟรู้สึกแบบดีใจแล้วรู้สึกมีความสุขมากค่ะรู้สึกว่า บทมณีจันทร์ซึ่งเราเราสวมบทบาทนี้มาสิบกว่าปีแล้วณวันนี้เราได้มีลูกน้อยอยู่ในท้องแล้วก็แล้วก็มาได้รับบทนี้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันรู้สึกดีมากจริงๆค่ะก็คนรอบข้างก็ไม่ไม่ได้ถึงขั้นกังวลแต่ว่าก็เป็นห่วงค่ะต้องยอมรับว่ายังไงก็เป็นห่วงว่าว่ามาถ่ายทำแล้วจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า เรายืนยันว่าว่าเรามีความสุขแล้วเราอยากให้ลูกคือถือเราถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากที่ลูกได้มีส่วนร่วมด้วยถึงแม้จะอยู่ในท้องนะคะ
ความเป็นน้องนะครับทั้งพระนเรศวรพระเอกาทศรสก็ก็คงคงคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมนะครับที่จริงแล้วหงสาเนี่ยเป็นเป็นเมืองที่ ยิ่งใหญ่มากในในยุคสมัยนั้นแต่ว่าด้วยความพระนเรศวรเป็นผู้นำที่มีความห้าวหาญนะครับส่วนพระเอกาก็จะเป็นบุคคลที่อาจจะมีความสุขุมผสมผสานอยู่บ้างนะครับทั้งสองพระองค์ก็ก็ตัดสินใจที่จะจะไปในขณะนั้นไม่รู้ว่าว่าสถานการณ์เมืองหงสานั้นเป็นยังไงนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่า หลังจากนั้นมาเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยเราถือว่าเราว่างเว้นจากศึกมาก็น่าจะเกือบสองร้อยปีซึ่งถ้าเราเทียบจากคนสมัยก่อนก็น่าจะสามชั่วอายุคนครับผมคราวนี้ก็ก็เยอะอยู่นะครับก็แอคชั่นก็ได้เห็นนะครับแล้วก็บทเศร้าก็ได้เห็นแล้วก็อาจจะมีบทแสดงความรู้สึกรักในเรื่องของ ชายหนุ่มหญิงสาวก็มีได้เห็นบ้างนะครับปกตินเรศวรจะเป็นภาพยนตร์ที่ เป็นหนังจริงๆเป็นหนังแอคชั่นนะครับผสมกับการถ่ายทอดประวัติศาสตร์แล้วก็แอบสอดแทรกในเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมเข้าไปไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายของชนเผ่าของชนกลุ่มก็ดีเราจะรู้จักมอญเนี่ยเราอาจจะรู้จักกันแต่ชื่อสมัยนี้เราก็ยังได้ยินอยู่นะครับแต่ว่า ในสมัยก่อนเนี่ยเขาค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับ กับเมืองอโยธยาเราครับ ภาคนี้ก็ได้เห็นคือจริงๆเรื่องราวของพระเอกาเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย บังเอิญตอนที่เราเราไกลออกมาจากอยุธยากันเนี่ยเราค่อนข้างห่างห่างบ้านห่างเมืองมาแล้วก็ด้วยความที่จริงๆแล้วหนทางการจะไปที่หงสาวดีก็ก็ถือว่ายากแล้วนะครับจริงๆทัพสมัยก่อนเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือเรื่องเสบียงถ้าไม่มีเสบียงเนี่ยกำลังพลจะไม่มีความเข้มแข็งเพียงพอที่จะไปทำการรบนะครับก็หมายถึงว่าอาจจะไปได้แต่ว่า พละกำลังแล้วก็ศักยภาพในการที่จะต่อสู้นั้นจะจะน้อยมากก็เป็นพระเอกาก็มีความรู้สึกว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่พระนเรศวรก็คิดในในมุมว่า คือคือต้องการจะไปพี่น้องอาจจะคนไทยก็ดีนะครับพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้องก็ถ้ามีโอกาสก็มารับชมกันวันที่เก้าเมษายนนะครับแล้วก็หนังเรื่องนี้ก็จะทำให้คุณได้เห็นว่า มันมีอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามเป็นอย่างยิ่งและคิดว่าประโยชน์ที่ได้รับจากหนังเรื่องนี้เนี่ยก็มีอยู่พอสมควรนะครับก็ฝากไปชมกันเยอะๆแล้วกันครับขอบคุณครับ
ก็ตัวเมยมนิกเองเนี่ยเป็นเจ้าหญิงนะคะเป็นธิดาของพระเจ้าสิริสุธรรมราชาเจ้าเมืองมอตมะซึ่งพระเจ้าสิริสุธรรมราชาเนี่ยเดิมทีเป็นพม่าแต่ว่าไป สมรสกับชาวรามันซึ่งทำให้ชาวพม่าหลายคนเนี่ยอาจจะไม่เห็นด้วยแล้วก็เลยมีการฆ่ากันเกิดขึ้นพระยาลอเนี่ยค่ะสุดท้ายก็มาฆ่าคุณพ่อของเราแล้วทำให้เราแค้นมาตั้งแต่ตอนนั้นเสร็จแล้วหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่เราโดนฆ่าเราก็ต้องอพยพย้ายออกมาอยู่ในป่าเพื่อเป็นโจรป่าอยู่ในป่าเพื่อจะดูแลไพร่พลของเราดูแลทุกอย่างคอยดูแลเสบียงอาหารแล้วเราต้องสู้รบเก่งมากๆเพราะเสน่ห์ของตัวละครตัวนี้เนี่ยก็คือความแกร่งแล้วก็ความอดทนนะคะความเป็นผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้หญิงทั่วไปในสมัยนั้นเนี่ยผู้หญิงควรจะอยู่ที่บ้านแบบเป็นแม่บ้านทำอาหารอะไรอย่างนี้ไปหรือว่าเป็นพยาบาลคอยดูแลผู้ป่วยซึ่งหนูคิดว่าในในในความคิดของหนูเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆแล้วก็กล้าหาญมากๆผู้หญิงถ้าเราเลือกได้เราก็คงอยากอยู่ที่บ้านเพราะว่าเราก็คงไม่อยากที่จะต้องมาคลุกฝุ่นคลุกดินหรือว่าจะต้องมาสู้รบอะไรจะต้องมาทนทรมานอยู่ในป่า หรือว่าทนแบบสู้รบกับทหารที่ตัวใหญ่ๆเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในความคิดของหนูเนี่ยเมยมนิกเนี่ยโดยสายเลือดแล้วเนี่ยก็เป็นเหมือนเจ้าแผ่นดินเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นลูกของสิริสุธรรมราชาซึ่งเป็นเจ้าเมืองมัตตมะ สายเลือดความเป็นเจ้าเมืองเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องปกป้องแล้วก็เหมือนหวงแหนคนของตัวเองไม่ว่าใครจะมาทำร้ายคนของตัวเองเราจะยอมไม่ได้ตัวเมยมนิกเองเนี่ยถึงแม้จะดูเป็นคนเกรี้ยวกราดแต่ว่าเมยมนิกไม่ทำใครก่อน เมยมนิกจะสู้จนขาดใจต่อเมื่อคนคนนั้นเนี่ยมาทำก่อนหรือว่ามาทำประชาชนของตัวเองเท่านั้นนะคะนเรศวรเนี่ยมัน เป็นภาพยนตร์ที่ดีที่ยิ่งใหญ่ขึ้นได้เพราะว่าทุกคนนะช่วยช่วยเหลือกันมากกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวละครทุกตัวพี่เบิร์ดพี่ต๊อดหรือว่าตัวละครที่มีมาตั้งแต่ภาคแรกแล้วก็โหเบื้องหลังทุกอย่างก็ทำให้หนูรู้เลยค่ะว่าทุกคนเนี่ยทุ่มเทมากๆโดยเฉพาะท่านมุ้ยเองก็ทุ่มเทเกินร้อยจริงๆในการทำหนังเรื่องนี้ให้ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่จะทำให้คนไทยได้รักแล้วก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของเมืองไทยแบบไปอีกนานเป็นหลายสิบปีเลยค่ะ
สำหรับภาคนี้ออกพระชมนูก็ยังคงความจงรักภักดี จนจนวินาทีสุดท้ายนะครับก็แต่สิ่งที่สำหรับผมเองสิ่งที่เห็นแตกต่างไปก็คือผมว่าพระราชมนูโตขึ้นนะ โตขึ้นด้วยแล้วก็กล้าที่จะทัดทานองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่ถึงแม้ยังไงก็ตามสุดท้ายท่านอยากให้ทำอะไรก็ทำทำสุดใจเหมือนเดิมแต่ว่าผมว่าจากภาคก่อนๆเราจะเห็นความมุทะลุเอ้ยเอาไงเอาการลุยอะไรเงี้ยผมว่าภาคนี้ ทิ้งเองเนี่ยมองพระนเรศวรแล้ว เหมือนเหมือนเป็นห่วงพระองค์ท่าน มากขึ้น แล้วเหมือนพระองค์ท่านภาคนี้ค่อนข้างจะใจร้อนคอยคอยทัดทานอยู่เรื่อยทั้งที่ไม่กลัวหัวขาดเลยแต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายก็ยังเป็นความคงเป็นความพระราชมนูอยู่ดีก็คือสุดท้ายพระองค์ท่านสั่งไปไหนก็ไปให้ไปตายไงก็ไปความจงรักภักดียังอยู่เหมือนเดิมจนวินาทีสุดท้ายแล้วก็ยังจะมีเรื่องราวของที่พระราชมนูซึ่งออกไปไปกู้หรือไปดูแล สมเด็จพระเอกาทศรสด้วย ได้มีโอกาสเหมือนร่วมรบด้วยกันด้วยอะไรเงี้ยครับตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาคหกอวสานหงสาภาคสุดท้ายเลยนะครับส่วนตัวผมคิดว่าคนดูจะได้ชมอย่างที่เรียนไปครับจะได้ชมสิ่งที่เราไม่รู้มาก่อนส่วนใหญ่เราจะรู้สุดแค่ยุทธหัตถีครับแต่ว่ามันมีเรื่องเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์เองทางในแง่ของ เขาเรียกอารมณ์ความรู้สึกขององค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเองซึ่งจะถูกท่านมุ้ยทำออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นแง่มุมของท่านเห็นความความทุ่มเทของท่านความเสียสละของท่านภาคนี้จะได้จะได้เห็นว่าหลังจากยุทธหัตถีทำไมทำไมท่านถึงยังไม่หยุด ท่านต้องการอะไรท่านต้องการทำเพื่อใครก็ทำเพื่อพวกเราเลยล่ะครับเดี๋ยวไปหาคำตอบกันได้ในโรงภาพยนตร์ครับรวมถึงกระทั่งภาคนี้คุณผู้ชมก็ได้เจอกับสหายศึกทั้งหมดกลับมาร่วมแรงร่วมใจกันรบเพื่อประเทศชาติอีกครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นพระชัยบุรีหรือว่าพระศรีธรรมรัตน์เองที่ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ยังยังกลับมาอยู่มีบทบาทอยู่ในภาคนี้ด้วย
ครับ สวัสดีครับ ผมนาวากาศโทจงเจตวัชรานันท์นะครับ รับบทในตำนานสมเด็จพระนเรศวร รับบทเป็นนัดจินหน่องนะครับ ซึ่งเป็นราชบุตรของเมืองตองอูครับ ซึ่งใน character ของ นัดจินหน่องเนี่ย ท่านมุ้ยท่านให้ character มาว่าเป็นคนที่รักในศิลปะ นะครับ รักในศิลปะชอบแต่งกลชอบบทกวี ถ้าเป็นคนไทยก็ลักษณะคล้ายๆเจ้าฟ้ากุ้งนะครับ จะมีอารมณ์สุนทรีเยอะ แต่ในความสุนทรีเนี่ยก็มีความความเจ้าเล่ห์นะครับ คิดใหญ่คิดการไกล อยากเป็นใหญ่ แล้วก็อยากปกครองพุกาม คือถ้าพูดถึงสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ก็หลายคนก็จะคิดถึงเรื่องราวของท่านที่ที่เป็นในด้านการรบไม่ว่าจะเป็นยุทธวิธีการรบ หรือสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือการทำยุทธหัตถี ซึ่งเป็นการรบที่ยิ่งใหญ่ของชาวสยามหรือของชาวไทยนะครับ การทำยุทธหัตถีเนี่ยสุดท้ายแล้ววันที่ทำยุทธหัตถีแล้วก็มาเป็นวันกองทัพไทย ก็คือวันที่ สิบแปด มกราคม นะครับ ซึ่งทุกคนทุกคนก็จะทราบประวัติศาสตร์ของสมเด็จพระนเรศวร ก็คือการทำยุทธหัตถี คนคนค่อนข้างจะรู้น้อยว่าเกิดอะไรขึ้นกับพระองค์ท่าน เกิดอะไรขึ้นกับพระเอกาทศรส แล้วก็ในในส่วนตัวของผมเอง ซึ่งรับบทเป็นนัดจินหน่องเนี่ยยินดีที่ที่ที่มีภาคอวสานหงสานี้ เพราะว่าถ้าอ่านตามประวัติศาสตร์แล้วครับ นัดจินหน่องเนี่ย จะมีบทบาทก็คือช่วงที่รบเมืองคัง ก็คือจะมีเจ้าฟ้ายังบลัดเนี่ยถามทัพ ก็คือทัพของพระนเรศ ทัพของ นัดจินหน่อง แล้วก็ทัพของ พระมหาอุปราชา เข้าไปรบเมืองคัง นะครับ ก็ผลัดกันไปตี ก็เหมือนเหมือนกับว่าเอาเมืองคังเนี่ยเป็นเดิมพัน คือมันเริ่มเริ่มตั้งแต่ cast casting มาแล้วครับ casting มา fitting ได้ไหมสสรุปแล้ว fitting แล้วท่านบอกเออเหมือน reference นัดจินหน่องที่ท่านมี ท่านให้ถ่ายเลยวันนั้น ท่านโยนบทมาให้ เอ้า ถ่ายเลย ลองคิดถึง ลองคิดถึงผมนะครับ คือผมผมตื่นเต้นมากอะครับ ผมตื่นเต้นมาก แล้ววันนั้นที่จำได้วันที่ถ่ายฉากแรก อาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ท่านก็มาแต่งกลอนให้ แล้วก็เจอเอ็กซ์ต้าเจอม้า เจอช้าง เจอน้องๆทหารอะไรเงี้ยที่มามาเข้าฉากจำบทไม่ได้ไม่เป็นไร ท่านมีวิธีทำให้พูดได้อะไรเงี้ยครับ คือท่านมีจิตวิทยา สูง ภาคอวสานหงสา ในตัวละครนัดจินหน่องเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญเพิ่มมากขึ้น จะเป็นตัวเชื่อมระหว่างสงครามระหว่างหงสาวดี แล้วก็อโยธยา ส่วนของนัดจินหน่องนะครับ ก็จะแสดงให้เห็นว่าเขาก็มีความทะเยอทะยานถึงอยากกับจะเป็นเจ้าครองอาณาจักรทั้งหมด